ข่าวด่วนครับทุกคน บอสแพรวพราวแสงทอง ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อหน้าสื่อครับ ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน่ารักมากๆ ต้องบอกว่านะครับแพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องเพลงพิมรดาครับทุกคนได้ให้สัมภาษณ์สื่อครับ เกี่ยวกับประเด็นดราม่าในเรื่องของการร้องเพลงต่างๆ หรือการโดนเปรียบเทียบต่างๆครับ วันนี้พี่แพรวพราวแสงทองนะครับได้ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าน้องเนี่ยน่ารักมากๆ แชร์เพลงให้น้องเพลงพิมรดาตลอดเลย และอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ไม่ได้สนดราม่าอะไรนะครับ ต้องบอกได้ว่าจริงๆนะทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องเป็นคนที่เก็บความรู้สึก และเป็นคนที่ไม่สนดราม่า เป็นคนที่ปล่อยผ่านปล่อยวางกับดราม่าเสมอ ถ้าพูดง่ายๆก็คือลอยตัวเหนือดราม่าครับทุกคนไม่ว่าใครจะเปรียบเทียบอะไร อุ๋งอิ๋งก็เดินหน้าแชร์เพลงให้น้องเพลงพิมรดาครับทุกคนแล้วก็ใช้เพลงนี้ร้องโชว์ทุกๆเวทีด้วย โอ้โห พี่แพรวพราวแสงทองก็ชื่นชมน้องเลยครับว่าอุ๋งอิ๋งน่ารักมากๆ ถ้าเป็นศิลปินบางคน อันนี้คือเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบอะไรนะบอสแพรวไม่ได้เปรียบเทียบใคร ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจไม่แชร์ให้ก็ได้ถูกไหมครับทุกคนนะ อย่างศิลปินที่กำลังโด่งดังมาตีคู่กันมาเนี่ยเขาอาจจะไม่แชร์ให้ก็ได้ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการที่แบบว่า ค่ายใครค่ายมันนะครับแต่น้องเพลงพิมรดาแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเขาแชทคุยกันนะครับซึ่งเพลงพิมรดาวันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าอุ๋งอิ๋งน่ารักและอุ๋งอิ๋งเสียงเพราะในแบบของอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันแต่อย่างใดนั่นเองครับทุกคน ต้องบอกว่า คุณแพรวพราวเนาะก็ได้ชื่นชมน้องต่อหน้าสื่อเลยนะครับวันนี้ว่าบอสโจเนี่ยสอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ดีมากๆแล้วก็สอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีอยู่แล้วแล้วด้วยความที่อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กแบบนี้ครับทุกคนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแพรวพราวแสงทองก็เลยเอ็นดูน้องครับมาคอมเมนต์บ่อยๆชื่นชมอุ๋งอิ๋งบ่อยๆเวลาอุ๋งอิ๋งร้องเพลงของน้องเพลงพิมรดาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาแชร์ให้ชื่นชมความสามารถของอุ๋งอิ๋งและก็ต้องบอกด้วยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเคยเอาดอกไม้มาให้น้องอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีด้วย เป็นช่อดอกไม้ด้วย นะครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็ต้องบอกว่านะครับเราได้เห็นบรรยากาศที่ บอสแพลเนี่ยได้พูดถึงน้องนะครับเราก็ดีใจว่าอย่างน้อยเลยคนในวงการบันเทิงเนี่ยรักน้องแล้วก็รู้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนนิสัยยังไงว่าน้องเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์นะครับเนาะเป็นคนที่ไม่ได้คิดร้ายไม่ได้อะไรกับใครนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ดีใจครับวันนี้ที่ เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องในวงการนะครับ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่คุณแพรวพราวแสงทองเองระดับซุปตาอย่างพี่ติ๊กชิโร่นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของวงการหมอลำ นะครับ สร้างโดยบอสโจโยมานินนะครับนะทางด้านพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยโพสต์ถึงบอสโจด้วยว่าบอสโจนี่แหละเป็นคนที่สร้างศิลปินคนนี้ขึ้นมาและอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณเพราะฉะนั้นแล้วพี่ติ๊กชิโร่ยังบอกเลยว่าเชื่อว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับโอ้โหระดับซูเปอร์สตาร์อย่างพี่ติ๊กชิโร่ยังได้ออกมาชื่นชมน้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องขอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องก็คือประจักษ์ในเรื่องของความดีความน่ารักนะครับและในส่วนของดราม่าเนี่ยนะครับทุกคนมันก็ผ่านมาแล้วแหละนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เพียงแค่ว่านักข่าวเนี่ยเพิ่งเข้าไปสัมภาษณ์คุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องเพลงพิมรดานะครับทุกคนกับความรู้สึกที่เกิดดราม่าเกิดขึ้นนะซึ่งศิลปินก็ไม่ได้มีการคิดร้ายอะไรกันนะทุกคนเขาก็ต่างคนต่างแชร์เพลงให้กันและกันนะครับและ น้องเพลงพิมรดาเนาะก็บอกว่า ตอนที่หนูเนี่ยเอาเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านไปร้องก็เกิดดราม่าเหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าเสียงไม่ดีบ้างเสียงไม่เท่าอุ๋งอิงบ้างนะครับซึ่งพี่แพรวพราวแสงทองก็ได้มีการสอนลูกว่าบางคอมเมนต์หนูก็ไม่ต้องอ่านทั้งหมดก็ได้นะครับไม่ต้อง เอามาเก็บมาคิดนะครับทุกคนก็คือต่างคนต่างสอนลูกนะครับก็เลย ทุกคนก็เลยออกมาน่ารักแบบเป็นธรรมชาติบ้านๆไม่มีมลทินอะไรนะครับอย่างน้องเพลงพิมรดาเองเนี่ยก็เป็นเด็กน่ารักมากนะทุกคนเราฟังจากทัศนคติของน้องที่น้องพูดออกมากับสื่อแล้วน้องเป็นคนที่ซื่อๆใสๆบ้านๆคิดยังไงก็ตอบแบบนั้นคล้ายๆน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า feedback ของ FC ทั้งสองฝั่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะรักกัน นะทุกคนรักกันเลยแหละไม่ค่อยมีคอมเมนต์ที่แบบว่ามาตำหนิกันนะครับแฟนคลับของแสงทองฟินแลนด์เนี่ยก็มาชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายคลิปนะครับหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะได้มีการแชร์คลิปน้องไปตอนน้องร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนไป แฟนคลับทางฝั่งแสงทองฟินแลนด์ก็มาติดตามน้องมากขึ้นแล้วก็มาคอมเมนต์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักชื่นชมในเสียงร้องพลังร้องของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะวันนี้เราได้เห็นน้องเพลงก็รู้สึกว่า ยังเขาเรียกว่าอะไรยังตอบนักข่าวไม่ได้ smooth เพราะว่ายังเพิ่งแบบได้ออกสื่อนะสำหรับน้องเพลงพิมรดาก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยนะครับส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็น้องก็เริ่มชินกับสื่อแล้วนะครับรู้สึกว่าจะตอบคำถามได้เขาเรียกว่าอะไรได้ smooth แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะว่า น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับเขาเรียกว่าอะไรปรับตัวกับหน้ากล้องได้แล้วนะครับส่วนน้องเพลงพิมรดาเหมือนน้องก็เพิ่งจะออกสื่อเหมือนกับว่าให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็ยังไม่ค่อยชินกับสื่อเท่าไหร่และคิดว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสคิดว่าเดี๋ยวน้องนะครับก็ชินเอง นะครับและน้องเก่งขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับนะน้องน่ารักวันนี้น้องเพลงพิมรดาเนี่ยน่ารักมากนะครับตอบสื่อแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์คิดยังไงก็พูดแบบนั้นนะครับน้องน่ารักแล้วก็ขอให้น้องๆปังๆเปรี้ยงๆขึ้นไปอีกนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ขอให้ FC ทั้งสองฝั่งนะครับรักกันนะครับเนาะเหมือนคุณแพรวพราวพูดว่า FC เนี่ย ห้ามใส่นวมนะห้ามใส่นวมตีกันนะเพราะว่าศิลปินเนี่ยเขารักกันเขาก็ไลน์คุยกันอยู่ตลอดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นน้องอาอายเสียงวิหกเองเนาะเขาก็มีการวิดีโอคอลหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรื่อยๆนะครับเราจะได้เห็นเรื่อยๆเลยที่น้องอาอายเนี่ยมีการวิดีโอคอลหาน้องอิงเพราะฉะนั้นแล้วเด็กรุ่นนี้ที่เขาสานฝันตัวเองนะครับเพื่อครอบครัวนะครับสู้เพื่อครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะสนับสนุนเขาดีกว่าเนาะทุกคนเนาะมากกว่าจะไปดราม่าสร้างความบั่นทอนให้กับศิลปินเนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิมข่าวกระแสมองว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเก่งมากๆ16 17สามารถสร้างบ้านให้ครอบครัวสามารถร้องเพลงได้ขนาดนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆขนาดนี้นะครับเราต้องขอชื่นชมแล้วก็ต้องขอสนับสนุนไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับน้องเพลงวันนี้ก็ถือได้ว่า กระแสมาดีเลยแหละนะครับวันนี้ FC แฟนคลับหมายถึงว่าก็เข้าไปให้กำลังใจนะในคลิปของข่าวต่างๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น FC น้องอิงเอง FC น้องเพลงเองวันนี้เห็นคอมเมนต์กันหลากหลายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเพลงน้องอุ๋งอิงแม่เองวันนี้อุ๋งอิงทำบุญนะวันนี้มาในชุดแบบสวยงามน่ารักนะครับน้องสาวของเรามาในชุดไทยสวยงามแล้วก็ต้องบอกว่าครอบครัวเนี้ยทำบุญบ่อยมากๆนะครับครอบครัวน้องอุ๋งอิงแล้วก็แม่หน่อยพระเอกวันนี้เราก็จะได้เห็นแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันในการทำบุญนะครับน่ารักมากๆจริงสำหรับครอบครัวนี้แล้วก็วันนี้ขออนุโมทนาบุญเนาะวันนี้เอาเรื่องราวของ เพลงกับอุ๋งอิงเนี่ยมาเล่าสู่ให้ทุกคนฟังนะครับว่า คุณแพรวพราวก็ชื่นชมน้องว่าน้องน่ารัก มากๆนะครับสำหรับอุ๋งอิงเนาะแชร์ให้ตลอดแล้วก็ไม่ได้สนดราม่าอะไรเลยนะครับน้องน่ารักแล้วก็เป็นคนที่ใสๆซื่อๆบ้านๆนี่แหละ นะครับรู้แล้วแหละว่าคุณแพรวพราวคุณปิ๊กคงรู้แล้วแหละว่าทำไมคนถึงรักอุ๋งอิงทั่วประเทศมากมายขนาดนี้นะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ